สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 17 นะครับ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอล ไทยลีก 1นะครับลีกสูงสุดของบ้านเรานะครับ มีอยู่1แมตช์นะครับ ระหว่าง ระยอง FC ทีมอันดับที่ 14 ของตาราง แล้วก็ ลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ โคจรมาพบกันนะครับ ระยองจะเป็นเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ 19 นาฬิกานะครับต้อนรับการมาเยือนของ ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ เรามาดูวิเคราะห์แมตช์กันนิดนึงนะครับ การเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยในไทยลีก1เนี่ยพบกันมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ โอกาสเนี่ย เป็นของลำพูนวอริเออร์ทั้งหมดเลยครับ ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับระยองแพ้รวดเลยครับ ไปเจอกันที่ บ้านของลำพูนก็โดนลำพูนน็อกมาทั้ง2นัดเลยครับ ล่าสุดก็แพ้ลำพูนมา4-1นะครับ แล้วก็ ทำให้โอกาสที่ ระยองจะชนะเนี่ยมีค่าเท่ากับ0เลย <laughs> นั่นคือในทางทฤษฎีนะครับนะทางทฤษฎีของสถิตินะครับว่าการคำนวณออกมาแน่นอนละถ้าไม่ชนะเลยหรือเสมอเลยโอกาสจะเป็น0ทันทีเลย แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ไม่แน่ครับระยองเนี่ยชอบมากเลยครับระยองเนี่ยพบล่าสุดเนี่ยพบกับแบงคอกยูไนเต็ดก็เสมอกันมา 2-2 นี่มันไม่แน่ ระยองFC เนี่ย ไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามธรรมศาสตร์ ก็ นำไปก่อนด้วย 2-0 แต่ก็ตีเสมอได้ 2-2 นี่คือระยองFC นะครับ แต่ในการเจอกันกับลำพูนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับสถิติมันข่มกันอยู่นะครับ ระยองเนี่ย สถิตินัดเหย้านะครับ เพราะว่านัดนี้เนี่ยระยองเนี่ย จะเปิดบ้านต้อนรับนะครับ ก็จะเป็นเหย้านะครับ พบกับชาวบ้านมาแล้วพบกับทีมต่างๆนานามาแล้ว11นัดเนี่ยชนะแค่3นะครับเสมอ5ออกไปทางเสมอเยอะแล้วก็แพ้อีก3นะครับยิงประตูในบ้านได้17เสีย18นะครับเสียได้แน่ละ18ประตูเลยเห็นเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่1ประตูกว่านะครับที่โดนยิงนะครับนี่คือโอกาสของระยองที่จะเสียประตูนี่มีแน่ๆล่ะวันนี้เนี่ย1ประตูโดนแน่ๆอะไรประมาณนี้นะนี่คือในการคำนวณนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ส่วนทีมที่จะมาเยือนนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับสถิติของลำพูนเนี่ยที่ออกไปเยือน ทีมต่างๆนานาเนี่ย10 ครั้งนะครับในฤดูกาลนี้ ชนะได้แค่1นะครับไม่ใช่เก่งเลย ถือว่าไม่เก่งเลยนะครับชนะได้แค่1แล้วก็ ไปเสมอซะ4 แล้วก็แพ้มา 5 นะครับ ยิงได้แค่ 9 นะครับโอกาสที่เสียประตูเนี่ยโดนแน่ๆ15 ประตูนะครับทั้ง 10 แมตช์เนี่ยโดนแน่ๆนะแมตช์ละ 2 ประตูกว่า ผลต่างนี่คือ-6โดนแน่ๆนะครับดังนั้น เนี่ยลำพูนเนี่ยโดนยิงแน่ๆนะครับวันนี้ถ้าตามสถิติที่ผ่านมานะครับตามสถิติที่ผ่านมาจะเป็นเช่นนั้นจริงๆโอกาสเนี่ย น่าจะออกเสมอหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแพ้ลำพูนอีกเนี่ยมันจะเวไปทางนั้นนะครับนี่คือสถิติในการวิเคราะห์ในเบื้องต้นนะครับ ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่พิจารณาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอตัวนี้ก็เป็น guideline อย่างหนึ่งนะครับที่จะ บอกว่าระยอง กับลำพูนเนี่ยลำพูนน่ามีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้ อย่างน้อย1แต้มนะครับโอกาสเนี่ยว่าเสมอเนี่ยน่าจะมีสูงนะครับเสมอน่าจะมีสูงเพราะว่าสถิติของลำพูนไปเยือนทีมต่างๆนานาเนี่ยไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยเต็มที่นะเสมอนะครับ ก็ล่าสุดลำพูนวอริเออร์เนี่ย แมตช์ล่าสุดนี่ครับ เราของลำพูนวอริเออร์นี่เปิดบ้านเอาชนะ สุโขทัยไปล่าสุดนะครับ1-0ส่วนระยอง FC เนี่ย ไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยเสมอกันมา2-2นะครับ ก็โอกาสจะเป็นเช่นไร วันนี้เวลา 19 นาฬิกา 19 นาฬิการู้เรื่องนะครับผมในขณะนี้ในลำพูนเนี่ยอยู่ที่ 12 ของตารางแล้วก็ระยองอยู่ที่ 14 ของตารางนะครับ แล้วเรามาดูนี่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไรนะครับตามสถิตินี้จะแม่นหรือเปล่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็วิเคราะห์กันเท่านี้ครับเอาแมตช์ที่น่าสนใจจับมาวิเคราะห์ อาทิตย์ละ1คู่2คู่ครับหรือ หากว่าแอดมินขยันก็ จะทำให้ทุกคู่อะไรประมาณนี้แล้วแต่โอกาสนะครับ ดังนั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับผมเดาแค่ว่า โอกาสน่าจะเป็นของลำพูน น่าจะเป็นของลำพูน 60% ขึ้นนะครับ ทางคอมพิวเตอร์ให้ 100% เลยนะครับเนี่ยแต่ว่าต้องไปดูในแมตช์เยือนของลำพูนไม่ดีเลยครับโอกาสชนะน้อยครับ ก็เดาว่าลำพูนมีโอกาสเก็บแต้มจะ1แต้มหรือ3แต้มดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ